สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง สิบ อาการแปลกประหลาด เมื่อตาที่สามถูกเปิด ตาที่สามเป็นคำเปรียบเทียบ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับตาทางกายภาพนะคะ เราจึงสามารถเรียกได้ว่าเป็นหน้าต่างแห่งจิตวิญญาณ หรือมิติที่อยู่นอกเหนือร่างกายค่ะ ตาที่สามของคุณเชื่อมโยงกับพลังที่หยั่งรู้ทางจิตวิญญาณ สัญชาตญาณ และการรับรู้ที่ลึกซึ้ง มันถือเป็นกุญแจสำคัญในการแสดงสิ่งที่คุณปรารถนาในชีวิต เพราะมันเป็นศูนย์กลางของจิตสำนึกที่เพิ่มมากขึ้นในโลกภายในนั่นเองค่ะ ตาที่สามนะคะ จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณสามารถถอนจิตสำนึกจากประสาทสัมผัสทางกายภาพอื่นๆได้ ดวงตาที่สามใช้พลังงานจิตสำนึกเดียวกันกับที่ไหลเวียนอยู่ในประสาทสัมผัสทั้งหกของเราค่ะ คุณจะไม่สามารถใช้ดวงตาทางกายภาพ เพื่อดูสิ่งที่ไม่ใช่ทางกายภาพได้ และคุณจะใช้ตาที่สามในการมองเห็นมิติที่ไม่ใช่ทางกายภาพอื่นๆได้ค่ะ ผู้รู้แจ้งจะสามารถสลับระหว่างการใช้ดวงตาทางกายภาพ และก็ดวงตาที่สามได้อย่างรวดเร็วโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ พวกเขานะคะจะสามารถมองเห็นความเป็นจริงได้อย่างรวดเร็วในมิติจิตวิญญาณภายใน จากนั้นจึงเปลี่ยนไปสู่มิติทางกายภาพผ่านดวงตาทางกายภาพภายนอกค่ะ กล่าวกันว่าตาที่สามเป็นประตูระหว่างมนุษย์กับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ เมื่อเปิดออกจะทำให้เข้าถึงสภาวะจิตสำนึกอันสูงส่งได้ ซึ่งตั้งอยู่ในจักระอัจนา หรือที่เรียกว่าจักระคิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งจักระนี้นะคะจะอยู่ตรงกลางหน้าผาก ตรงกับต่อมใต้สมอง ตาที่สามจะสามารถควบคุมอวัยวะบางอย่าง อย่างเช่น ต่อมไพเนียล ซึ่งเป็นต่อมไร้ท่อเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตรงกลางสมอง ต่อมไพเนียลอาจเรียกได้ว่าเป็นตาที่สาม เนื่องจาก ดี เอ็ม ที ที่ย่อมาจาก Dimethyltryptamine ซึ่งเป็นสารประกอบประสาทหลอนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ดี เอ็ม ที นี้นะคะ ยังพบได้ในปริมาณเล็กน้อยภายในสมองและก็ปอด ซึ่งเป็นสารประกอบประสาทหลอนที่สามารถกระตุ้นให้เกิดประสบการณ์การมองเห็น อาจมีบทบาทในการสร้างฝันจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และสภาวะของการทำสมาธิค่ะ ผู้ที่ตาที่สามได้เปิดขึ้นแล้วนะคะ จะเรียกว่าผู้ทำนาย เนื่องจากว่าพวกเขาจะสามารถมองเห็นแผนการอันละเอียดอ่อนของความเป็นจริง เขาจะสังเกตเห็นออร่า จักระ และจิตวิญญาณที่อยู่รอบตัวเราได้ค่ะ ตาที่สามยังช่วยให้เราเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับจิตวิญญาณและการกระจายปราณ พลังอันศักดิ์สิทธิ์ในส่วนอื่นๆของร่างกายเราอีกด้วย ว่ากันว่านะคะ การเปิดตาที่สามจะทำให้บุคคลนั้นฉลาดขึ้นและสอดคล้องกับแผนการของจักรวาลมากขึ้น เช่นเดียวกับการเพิ่มสัญชาตญาณความสามารถในการส่งกระแสจิตและพลังจิตนั่นเองค่ะ ตาที่สามมักจะเปิดขึ้นเมื่อบุคคลนั้นพร้อมที่จะก้าวบนเส้นทางทางจิตวิญญาณ มันมีแผนเกี่ยวกับช่วงเวลานี้นะคะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม คุณเคยประสบและก็รับรู้กับการเปลี่ยนแปลงที่แปลกๆในร่างกายของคุณที่จะกล่าวต่อไปนี้บ้างไหมคะ เรามาลองตรวจสอบอาการแปลกประหลาด สิบ ประการที่คุณอาจจะได้สัมผัส นั่นอาจจะเป็นอาการที่ตาที่สามของคุณเปิดอยู่ก็เป็นได้ค่ะ เรามาเริ่มที่อาการที่หนึ่งกันเลยนะคะ คุณจะมีอาการปวดหัวบ่อยครั้ง ขณะที่ตาที่สามกำลังเปิดนะคะ คุณอาจจะมีอาการปวดหัวค่อนข้างบ่อย ในตอนแรกอาจจะเกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราว และก็ค่อนข้างไม่รุนแรงนะคะ แต่มันจะค่อยๆเพิ่มทั้งความรุนแรงและก็ความถี่ขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นเพราะว่าพลังกุณฑาลินีของคุณกำลังพยายามกระตุ้นขั้นตอนสุดท้ายของการเปิดตาที่สามของคุณอยู่ค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานกุณฑาลินีของคุณจะเพิ่มขึ้นและก็สะสมอยู่ในต่อมไพเนียลและจักระตาที่สาม พลังกุณฑาลินีคืออะไร พลังกุณฑาลินีนั่นก็คือพลังจิตวิญญาณของเราซึ่งกำลังจุติจากชีวิตหนึ่งไปสู่ชีวิตหนึ่ง และโดยปกติจะอยู่ที่ฐานกระดูกสันหลังของคุณ เมื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้เริ่มเกิดขึ้นนะคะ พลังงานนี้จะดำเนินต่อไปจนถึงกระดูกสันหลังของคุณและกระดูกจักระ พลังงานนี้จะกระตุ้นจักระของคุณทีละจุดทีละจุด ดังนั้นเมื่อตาที่สามของคุณเปิดขึ้น นั่นหมายความว่าคุณยังต้องถูกกระตุ้นอีกระยะหนึ่งจนกว่าจะตื่นเต็มที่ และพลังกุณฑาลินีของคุณก็จะเข้ามาแทนที่จักระตาที่สามของคุณค่ะ อาการปวดหัวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถบรรเทาได้ด้วยการทำสมาธิค่ะ อาการที่สอง สัญชาตญาณของคุณจะเพิ่มขึ้น คุณอาจคุ้นเคยกับการมีสัญชาตญาณอันทรงพลัง แต่เมื่อตาที่สามของคุณเปิดขึ้น มันจะไปถึงระดับใหม่ทั้งหมด คุณเกือบจะรู้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะว่า คนรอบตัวของคุณจะพูดอะไร พวกเขารู้สึกอย่างไร ใครจะโทรหาคุณเป็นรายต่อไป หรือจะเกิดอะไรขึ้น สัญชาตญาณของคุณกำลังจะนำทางคุณไปสู่การกระทำที่ถูกต้อง และก็ได้พบปะผู้คนที่เหมาะสม ซึ่งจะมีจุดมุ่งหมายที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาไปบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณของคุณค่ะ สัญญาณที่สามนะคะ คุณกำลังได้รับความสามารถทางกระแสจิต คุณจะรู้ว่าคนอื่นกำลังคิดอะไรอยู่ และพวกเขาอาจจะยืนยันสิ่งที่คุณรู้ผ่านการกระทำและก็คำพูดของพวกเขา และคุณยังสัมผัสได้เมื่อมีคนคิดถึงคุณอีกด้วย โดยปกติแล้วเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นในลักษณะที่คุณจะต้องพิสูจน์ว่าคุณพูดถูก ตัวอย่างเช่น คุณอาจสัมผัสได้ว่าเพื่อนของคุณกำลังคิดถึงคุณอยู่ โดยคุณจะเห็นภาพของพวกเขาอยู่ในใจคุณด้วย และไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เพื่อนของคุณก็จะโทรหาคุณ โดยพูดว่า ฉันคิดถึงเธอทั้งวันเลย นอกจากนี้ คนอื่นอาจสัมผัสได้ว่า คุณกำลังคิดถึงพวกเขา และรู้สึกอยากติดต่อคุณในทันที เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้แล้วนะคะ หากคุณอยากให้ใครติดต่อมาหาคุณ คุณอาจส่งกระแสจิตไปหาพวกเขาก่อนก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้คุณกลัวเล็กน้อย แต่คุณจะชินกับสิ่งเหล่านี้ และเริ่มใช้ความสามารถของคุณในการส่งกระแสจิตเพื่อเป็นประโยชน์ของคุณค่ะ อาการที่สี่นะคะ ความรู้สึกกดดันหรือตึงๆเล็กน้อย บริเวณระหว่างคิ้ว นี่จะเป็นสัญญาณแรกนะคะที่ดวงตาที่สามของคุณกำลังเปิด คุณจะรู้สึกตึงๆหน่วงๆตรงกลางหน้าผาก ตรงบริเวณที่จักระอัจนาตั้งอยู่ คล้ายกับการถูกแตะหรือถูกสัมผัสเบาๆ มันอาจจะทำให้คุณสับสนในตอนแรกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความรู้สึกกดดันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ามีคนแตะต้องคุณ คุณไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณไม่ได้จินตนาการไปเอง คุณไม่ได้รู้สึกไปเอง คุณแค่อยู่ในกระบวนการเปิดตาที่สามของคุณค่ะ อาการที่ห้า คุณจะมีญาณทิพย์มากขึ้น ก่อนที่เหตุการณ์สำคัญจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกและก็เชิงลบ คุณจะต้องสัมผัสได้ถึงความใกล้เข้ามาของมัน หรือแม้กระทั่งมีภาพแบบลับๆ ที่แสดงถึงเหตุการณ์บางอย่างนั้น ด้วยวิธีนี้เอง คุณอาจได้รับคำเตือนเพื่อหลีกเลี่ยงการไปยังสถานที่บางแห่งที่อาจจะเกิดภัยพิบัติและอันตรายได้ หรือคุณอาจจะถูกดึงดูดให้เข้าร่วมกิจกรรมบางอย่างที่จะส่งผลดีต่อคุณ นั่นเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับมิติเหล่านี้อย่างจริงจัง เนื่องจากมันมีไว้เพื่อคุณค่ะ และการกระทำของคุณอยู่ในแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ หากคุณไม่เชื่อในสิ่งที่แสดงให้คุณเห็นนี้ คุณก็อาจจะสูญเสียของขวัญอันวิเศษและล้ำค่านี้ได้ค่ะ อาการที่หกนะคะ คุณจะพบกับความฝันที่ชัดเจนและก็สดใสบ่อยครั้ง ความฝันของคุณจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม และมีข้อความจากเทวดาและไกด์ทางจิตวิญญาณของคุณ ความฝันเหล่านี้อาจจะเกี่ยวกับเหตุการณ์บางอย่างในอดีตที่คุณจะต้องแก้ไข และความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่ต้องได้รับการเยียวยา เพื่อให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้า หรือแม้แต่ข้อความเกี่ยวกับอนาคตที่คุณรออยู่ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม มันจะเป็นการดีที่สุดนะคะ ที่คุณจะต้องดำเนินการหรือว่าทำอะไรบางอย่าง ตามที่ความฝันของคุณได้บอกใบ้มา เมื่อปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเกิดขึ้น ให้คุณนะคะ พยายามใคร่ครวญดูว่ามันทำให้คุณรู้สึกอย่างไร คุณต้องให้อภัยใคร หรือว่าคุณต้องสนทนาอะไรกับใครและอย่างไร เพื่อแก้ไขปัญหานั้นค่ะ เมื่อความฝันของคุณเกี่ยวกับผู้คนที่คุณกำลังจะไปพบปะ หรือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้คุณพยายามอำนวยความสะดวกในเหตุการณ์เหล่านั้น โดยไปที่สถานที่ที่ระบุในฝัน หรือมองหาบุคคลที่ระบุในฝันนั้นๆค่ะ อาการที่เจ็ด คุณจะมีสติมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกิน อาหารคือพลังงาน มีการสั่นสะเทือนและข้อมูลบางอย่างติดอยู่ เมื่อตาที่สามของคุณเปิด คุณจะไวต่อการสั่นสะเทือนเหล่านี้มากขึ้น ร่างกายของคุณจะเข้าสู่กระบวนการปรับสมดุลและปรับการสะเทือนใหม่ ดังนั้นวิธีการรับประทานอาหารของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน อย่างเช่น คุณอาจต้องต่อสู้กับความอยากกินเนื้อสัตว์ ซึ่งเมื่อก่อนคุณอาจจะโปรดปรานมันมาก แต่เนื่องจากคุณเริ่มที่จะตระหนัก และก็รู้สึกถึงความกลัวและความเจ็บปวดของสัตว์ก่อนที่มันจะถูกฆ่าเพื่อมาเป็นอาหาร เลยทำให้คุณอยากเปลี่ยนแปลงการกินของคุณใหม่ โดยไม่โหยหาอยากทานอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์อีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงอีกประการหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นได้นั่นก็คือ คุณอาจรู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องละและก็เลิกรับประทานอาหารที่ผ่านการแปรรูป โดยหันมารับประทานอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ โดยคุณอาจจะปลูกผักทานเอง หรือซื้อจากชาวสวนโดยตรง และก็ให้ความใส่ใจว่าปลอดสารเคมี แทนที่จะซื้อจากตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่จะเป็นวิธีการช่วยร่างกายนะคะ ในการกรองอาหารที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อร่างกายได้ คุณจะเลือกอาหารที่บำรุงและก็เพิ่มการสั่นสะเทือนให้กับร่างกายของคุณ นั่นคือวิธีที่คุณได้แสดงความรักต่อร่างกายของคุณและก็สัตว์โลกค่ะ อาการที่แปด คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความบังเอิญทั้งหมดในชีวิตของคุณ แม้ว่าความบังเอิญจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรามาโดยตลอด แต่ก็อาจสังเกตได้ยากนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ บ่อยครั้งนะคะ สิ่งเหล่านี้ถูกตีความว่าเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น แต่เมื่อตาที่สามของคุณเปิดขึ้น คุณจะเข้าใจและก็เชื่ออย่างสนิทใจว่ามันไม่มีความบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะจักรวาลมีแผนที่จะเปิดเผยในลักษณะใดลักษณะหนึ่งในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอยู่เสมอ คุณจะเริ่มเข้าใจว่ามีคนบางคนปรากฏในชีวิตของคุณ หรือว่าเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมกับคุณเสมอ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกละค่ะ มันมีนัยยะเพื่อนำทางคุณไปสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ เมื่อคุณเริ่มต้นการเดินทางทางจิตวิญญาณแล้ว คุณจะตระหนักถึงความบังเอิญเหล่านี้ และคุณจะเข้าใจความหมายสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเช่นกันค่ะ ความบังเอิญมีไว้เพื่อให้คุณเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งขึ้น และแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามแผนของจักรวาล และเพื่อประโยชน์ที่ดียิ่งขึ้นของคุณค่ะ อาการที่เก้า ความไวต่อแสงและเสียงของคุณจะเพิ่มขึ้น เมื่อตาที่สามของคุณเริ่มเปิดนะคะ คุณจะไวต่อแสงและเสียง ดังนั้นคุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีเสียงเพลงดังมากๆ หรือที่ที่มีแสงสว่างจ้ามากๆค่ะ เพราะคุณอาจจะทนได้ยาก นอกจากนี้คุณอาจเห็นสีบางสีสว่างกว่าเดิม หรือคุณจะเห็นช่วงสีที่กว้างกว่าที่คุณเคยเห็น นี่เป็นเพราะความจริงที่ว่าจิตสำนึกของคุณกำลังขยายตัว อาการที่สิบ อาการสุดท้ายนะคะ คุณจะแสวงหาจุดมุ่งหมายในชีวิตที่สูงขึ้น ด้วยความบังเอิญทั้งหมดที่คุณเริ่มสังเกตเห็นและสัญชาตญาณ กระแสจิต และความสามารถในการมีญาณทิพย์ที่เพิ่มขึ้นค่ะ นี่ก็คือ สิบ อาการแปลกๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อตาที่สามของคุณเริ่มเปิด ฟังแล้วเข้าข่ายอาการที่คุณเป็นอยู่หรือเปล่าคะ อย่าลืมเขียนเล่าประสบการณ์ของคุณเพื่อแบ่งปันเป็นวิทยาทาน แก่เพื่อนร่วมทางแสงสว่างทางจิตวิญญาณ เพื่อเราจะได้เรียนรู้และก็เติบโตบนเส้นทางสายนี้ไปด้วยกันนะคะ ในคลิปหน้า The Key จะนำเสนอเรื่องราวและก็ข้อมูลเกี่ยวกับตาที่สามเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามรับฟังนะคะ ท้ายนี้ The Key ขอขอบคุณครอบครัวทางจิตวิญญาณ เพื่อนร่วมทางแสงสว่างที่รักทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชม รับฟัง ให้กำลังใจ และมอบพลังบวก เพิ่มความสั่นสะเทือนในช่องนี้ The Key ซาบซึ้งใจ และมีความสุขทุกครั้งเลยนะคะ เมื่อได้อ่านคอมเมนต์ที่มีคุณค่าของทุกๆท่าน นั่นคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่เรามีให้กันในพื้นที่แห่งนี้ และหลายท่านนะคะที่เผชิญปัญหาต่างๆอยู่ เราอยากให้ท่านฟังคลิป หรืออ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆ แล้วท่านจะมีกำลังใจ ยิ้มได้ และมีกำลังสู้ต่อไปค่ะ หากคุณหากำลังใจจากใครจากที่ใดๆไม่ได้ อย่าลืมคุณจะหามันได้จากที่นี่ค่ะ ด้วยรักไร้เงื่อนไขจากใจ The Key ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ขอสวัสดีค่ะ